สวัสดีครับ ช่องทนายสายเดือดนะครับ ก็วันนี้ จะมาพูดนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง กฎหมายจราจร นะครับ กฎหมายจราจรหรือพรบจราจรทางบกนะครับ 2522 ครับ มีผู้สอบถามมานะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันเราเลยนะครับ ว่า เราทุกคนที่มี รถขี่หรือรถใช้บนท้องถนนนะครับ เราเคยขับรถไปตาม ต่างจังหวัดถนนที่โล่งครับ ถนนลักษณะ ไป2เลน กลับ2เลนนะครับ คือถนน4เลนนะครับ เราจะเคยประสบพบเจอพวกที่ขับรถช้า นะครับ ทางเลนขวานะครับ ขับรถด้วยความ ช้าความเร็วต่ำ มากนะครับ มีคนถามมาว่าถ้าเราแซงซ้าย เราสามารถแซงได้ไหมผิดกฎหมายไหมนะครับ อันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ตามพรบจราจรทางบก 2522 ครับ มาตรา 45 ครับ ระบุไว้นะครับในการ แซงซ้ายนะครับ คือ มาตรา 45 ห้ามมิให้ผู้ขับขี่นะครับ รถนะครับแซงเพื่อขึ้นหน้ารถคันอื่นด้านซ้ายเว้นแต่กรณีต่อไปนี้ครับ เป็นวงเล็บ2นะครับ คือทางเดินรถนั้นนะครับ จัดแบ่งเป็นช่องทางเดินรถ ในทิศทางเดียวกันนะครับ ตั้งแต่2ช่องทางขึ้นไปปัจจุบันบ้านเราก็จะมี2เลน นะฮะ4เลน6เลน8เลนนะครับ ก็คือว่า ไป2ไป3ไป4นะครับ แล้วก็กลับ2กลับ3กลับ4นะครับ ก็คือลักษณะ2เลนขึ้นไปนะครับ กฎหมายระบุสามารถแซงได้นะครับแซงซ้ายได้นะครับ แต่ก็มี ข้อยกเว้นต่อไปคือการแซงนะครับ การที่ขับรถแซงด้านซ้ายตามวงเล็บ2นะครับ จะกระทำได้ก็ต่อเมื่อนะครับ รถคันอื่นที่ตามมาในระยะกระชั้นชิดมีความปลอดภัยเพียงพอครับไม่มีรถอื่นนะครับ ตามมาในระยะกระชั้นชิดก็หมายความว่า เราขับ ขวาเลนขวามามีรถช้าอยู่ข้างหน้านะครับ เราก็ต้องมองทางซ้ายว่าไม่มีรถยนต์ทางซ้ายนะครับ ตามมาในระยะกระชั้นชิดนะครับ เราสามารถ แซงทางด้านซ้ายได้นะครับ ตามมาตรา 45 นะครับพรบจราจรทางบก 2522 เราสามารถแซงได้นะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ส่วนรถที่แช่ขวานั้นมีความผิดกฎหมายหรือไม่นั้น ผมจะมาอธิบายในคลิปหน้านะครับ ว่ารถที่ขับแช่ขวา นะครับ ขับช้านะครับ มีความผิด ตามกฎหมายพรบจราจรทางบกหรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีถูกใจท่านนะครับ โปรดกดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง ช่องทนายสายเดือดนะครับ ทำคลิป ทางด้านกฎหมายและความรู้ด้านอื่นๆต่อไปในภายภาคหน้านะครับ ก็คลิปนี้ ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ครับ รับชมต่อในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ